วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
คงจะใจเต้นระส่ำนะครับสำหรับคนกรุงเทพมหานครเมื่อฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาบทเรียนที่เกิดขึ้นน้ำในพื้นที่ถนนกรุงเทพระบายไม่ทันรถราติดกันเป็นแถวผู้คนเดือดร้อนกันไปหมดต่างฝ่ายต่างขอโทษกันกรุงเทพมหานครบอกว่าที่น้ำท่วมขังเพราะท่วม ICT โดยรัฐบาลจัดไปบริหารการขุดลอกท่อโดยให้กรมราชทัณฑ์เข้ามารับผิดชอบในส่วนการลอกท่อของกทมนั้นก็ทำได้ประสิทธิภาพและเป็นประเด็นปัญหาว่าความจริงอย่างไรเรื่องที่คนกรุงเทพต้องตื่นเต้นกันต่อไปก็เพราะสภาพการเป็นอย่างนี้น้ำเหนือก็หลากลงมาบทเรียนจากสุโขทัยที่ท่วมระลอกแรกและก็ยังรวมซ้ำระลอกสองรัฐบาลก็ไถออกไปข้างๆคูน้ำผุดขึ้นมาบ้างเป็นเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนี่แหละครับที่ทำให้เกิดความไม่มั่นใจต่อประชาชนน้ำท่วมครั้งนี้ยังหนักกับรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับเมื่อประชาชนไม่มีความมั่นใจสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมราย